ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงการงานดูแล้วเนี่ยจะเหนื่อยยากลำบากเลยทีเดียวนะครับอาจจะพบกับปัญหาความผิดพลาดบางอย่างบางประการหรือว่าต้องแก้ไขปัญหาแบบฉับพลันปัจจุบันทันด่วนก็ได้อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องพบกับความยุ่งยากลำบากใจพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับการหมุนเงินอาจจะดูขาดสภาพคล่องนิดนึงโดยเฉพาะคนที่ต้องหมุนเงินหรือว่าใช้จ่ายหมุนเงินไปจ่ายหนี้สินอะไรต่างๆนะครับบัญชีรายรับรายจ่ายสินค้าอะไรพวกนี้ต้องมีความระมัดระวังมีความรอบคอบรัดกุมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ก็มีโชคอาจจะพบรักครั้งใหม่หรือว่าเจอคนใหม่ๆเข้ามาทั้งจากการติดต่อหน้าที่การงานใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้เหมือนกันนะครับคนที่มีคู่แล้วเรื่องของเวลาเนี่ยยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรครับ มาที่วันอังคารกันบ้างครับ ผู้ที่เกิดในวันอังคารครับการงานดูสบายกว่านะครับดูสบายดูราบรื่นกว่าคนวันจันทร์มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับมีคนส่งเสริมติดต่อสื่อสารกับใครต่างๆก็ได้รับการตอบรับที่ดีด้วยธุรกิจการค้าก็ไปได้ดีครับเรื่องของการเงินนะครับมีการเงินค่อนข้างเก็บเงินได้หรือว่ามีเงินหมุนเวียนค่อนข้างเข้ามาค่อนข้างดีนะครับอาจจะเหลือเงินเก็บใครที่รับเงินรายวันก็จะเหลือเงินเหลือใช้เหลือเก็บอยู่นะครับส่วนใครที่ต้องหมุนเงินก็จะมีความราบรื่นดีหรือว่าได้การ support ทางด้านการเงินจากคนอื่นก็ได้นะครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยขึ้นนักนะครับแต่คนที่มีคู่แล้วเนี่ยเออมันอาจจะ คนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะมีเวลาให้กันไม่ค่อยมากหรือว่าถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกันก็จะมีการติดต่อสื่อสาร โทรถามไถ่ปรึกษาสารทุกข์สุขดิบกันนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็นอะไรที่มันอยู่แยกๆห่างๆกันนิดนึง มาที่วันถัดมาครับก็คือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธครับดวงการงานการค้าธุรกิจก่อนนะครับพูดถึงตัวธุรกิจการค้าเปิดร้านค้าขายต่างๆก็ถือว่ามีความคล่องตัวดีมีความราบรื่นค้าขายไปเรื่อยๆอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะครับส่วนคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรประจำนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยก็ถือว่างานราบรื่นดีครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรแบบน่าวิตกกังวล ด้านการเงินหมายถึงมีโชค มีโชคจากงานเสริมเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หางานเข้ามาให้นะครับหรือว่ามีเงิน โอ ที แรงต่างก็ได้ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้าติดต่อกับด้านต่างประเทศก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้เงินหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างดีส่วนใครที่มีปัญหาอุปสรรคด้านการเงินเนี่ยก็จะมีตัวช่วยเอาตัวรอดผ่านพ้นไปได้ด้วยนะครับในวันพุธนี้ เรื่องของความรัก มีโชคดีกว่าวันจันทร์และอังคารเลยครับคนวันพุธเนี่ยดูแล้วมีความสุขความสมหวังในด้านความรักทั้งคนที่ยังโสดและไม่โสดครับความรักดูลงตัวดีครับ มากันที่วันถัดมาก็คือวันพฤหัสบดีนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ การงานก็ดูมีปัญหานิดนึงนะครับ มีปัญหาความวุ่นวายจากคนรอบข้างผู้ร่วมงานที่ยังไม่ลงตัว หรือว่าเจองานที่มันหนักเกินตัวก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องไปช่วยเหลือ กับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างที่เราไม่จำเป็นต้องช่วย หรือว่าไม่ได้อยากช่วยเหลือนัก บางทีก็อาจจะมีงานของเราล้นมืออยู่แล้ว ก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยหลีกเลี่ยงไม่ได้แบบนี้เป็นต้นครับ เรื่องการค้าขายอาจจะมีการติดขัดหรือว่ามีความผิดพลาดทางเอกสารบางอย่างได้ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารด้วยครับ เรื่องของการเงินนะครับ การเงินตรงนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอกินพอใช้พอเพียงนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องนำเงินไปช่วยเหลือคนรักคนใกล้ตัว หรือว่าคนรอบข้างคนภายในครอบครัวก็ได้นะครับมันจะมีเหมือนกับการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ มาที่เรื่องของความรักกันบ้าง คนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักเขาบอกว่า เอ่อ เป็นนักเลือกตัวยงคิดมากนะครับ หรือว่ายัง ยังไม่ตัดสินใจ แบบชัดเจนนักนะครับ ยังเป็นความรักแบบเผื่อเลือก คบหาแบบเพื่อนสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจยังไม่ชัดเจน ประเภทนี้ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะหน่อย หรือว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วมีโอกาสขัดแย้งกันด้วยเรื่องความคิดและทัศนคติครับ มาที่วันถัดมาก็คือวันศุกร์ครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นดีจะได้รับการสนับสนุนดีครับ ทำงานก็สำเร็จดีด้วยนะครับ งานที่ต้องจัดการแก้ไขแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นสำเร็จและได้คน สนับสนุนช่วยเหลือด้วย เรื่องการค้าธุรกิจส่วนตัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนเรื่องการเงินนะครับ การเงินจะเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจกับภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่มันดูเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าเรารู้สึกแบกรับภาระอะไรหนักๆอยู่นะครับ จะเหนื่อยเรื่องของการหมุนเงินนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่ค่อยมีนักนะครับ จะเน้นแบบ ความอดทนความถึกสู้นะครับ สู้หาเงินเข้ามาประเภทนี้นะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่ครับ เรื่องของความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่ดวงความรัก อาจจะมีปัญหาความวิตกกังวลหวาดระแวงอะไรบางอย่าง กับคนที่ดูดูกันอยู่ คนที่คุยคุยกันอยู่ก็ได้นะครับ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเข้ามาในเชิงความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วเนี่ยมันหมายถึงความวิตกความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเข้ามากระทบจิตใจจากคนรักของเราครับ มาที่วันถัดมาคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ การงานก็จะยุ่งวุ่นวายนิดนึงครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารและงานด้านเอกสารครับ ส่วนเรื่องธุรกิจค้าขายก็ยังพอไปได้แบบปานกลางอยู่ครับ เรื่องของการเงินก็มีรายได้เข้ามานะครับ ต้องเหนื่อยต้องลุยต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่อสู้นิดนึงถึงจะได้เงินเข้ามา แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอเลี้ยงตัวเองใช้ได้อยู่ครับ เรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ มีความสุขความสมหวังนะครับหรือความสำเร็จรักใครชอบใครไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดก็ตามเนี่ยความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับรักใครชอบใครก็อาจจะได้สุขสมใจอย่างที่ต้องการส่วนคนที่ มีคนรักแล้วเนี่ยหมายถึงความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นลงตัวแล้วก็เปิดอกพูดคุยกันคลี่คลายความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกันได้นะครับปรับตัวปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองมาที่วันสุดท้ายของเราคือวันอาทิตย์ครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับการงานราบรื่นสบายๆไม่ยุ่งวุ่นวายครับทุกอย่างเคลียร์ปัญหาได้อย่างโดยง่ายเลยทีเดียวนะครับสำเร็จได้โดยง่ายเรื่องของการเงินมีเงินเก็บครับมีความคล่องตัวด้านการเงินค่อนข้างสูงครับอาจจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินจากคนที่เราเคารพนับถือก็ได้ครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่มีการ มีดวงความรักครับหรือว่ามีการพูดคุยพบปะกับกลุ่มคนใหม่ๆมีการสืบสานสัมพันธ์กันต่อไปด้วยนะครับส่วนคนที่มีคนรักแล้วหมายถึงการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างราบรื่นลงตัวการปรับทัศนคติค่อนข้างดีครับ ปรับความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจกันได้ดีเลยทีเดียวครับ